บทเรียนที่ หนึ่ง พื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนแรกของเรา บทเรียนนี้จะปูพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในโลกดิจิทัลปัจจุบัน เราจะสำรวจองค์ประกอบหลักของคอมพิวเตอร์ วิธีการทำงานและบทบาทที่สำคัญในชีวิตประจำวันของเรา ระบบคอมพิวเตอร์คืออะไร ระบบคอมพิวเตอร์เป็นชุดขององค์ประกอบที่ทำงานร่วมกันเพื่อประมวลผลข้อมูลมันไม่ใช่แค่เครื่องจักรเพียงเครื่องเดียว แต่เป็นการรวมกันของส่วนประกอบที่จับต้องได้และโปรแกรมที่ซับซ้อน ฮาร์ดแวร์ ส่วนประกอบทางกายภาพที่จับต้องได้ของระบบคอมพิวเตอร์สิ่งเหล่านี้คือชิ้นส่วนที่คุณสามารถมองเห็นและสัมผัสได้ ซอฟต์แวร์ คำสั่งและโปรแกรมที่บอกให้ฮาร์ดแวร์รู้ว่าจะต้องทำอะไรซอฟต์แวร์ไม่มีตัวตน แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คอมพิวเตอร์มีชีวิตชีวา ฮาร์ดแวร์หลักของคอมพิวเตอร์ ฮาร์ดแวร์เป็นรากฐานของคอมพิวเตอร์ แต่ละเครื่ององค์ประกอบสำคัญเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อให้คอมพิวเตอร์ของคุณสามารถดำเนินการต่างๆ ได้ หน่วยประมวลผลกลาง ซี พี ยู เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ รับผิดชอบในการดำเนินการคำสั่งและจัดการการทำงานทั้งหมดของระบบ หน่วยความจำหลัก แรม ทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลและโปรแกรมที่ใช้งานอยู่ชั่วคราว เพื่อให้ ซี พี ยู เข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ฮาร์ดดิสก์สำหรับจัดเก็บข้อมูลถาวร เช่นไฟล์เอกสารรูปภาพวิดีโอ และโปรแกรมต่างๆ แม้จะปิดเครื่องแล้วข้อมูลก็ยังคงอยู่ อุปกรณ์นำเข้าส่งออก อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์ เช่นคีย์บอร์ด เมาส์ และแสดงผลลัพธ์ เช่นจอภาพ เครื่องพิมพ์ ซอฟต์แวร์และระบบปฏิบัติการ ซอฟต์แวร์เป็นชุดคำสั่งที่ทำให้ฮาร์ดแวร์ทำงานได้ตามที่เราต้องการซอฟต์แวร์แบ่งออกเป็นสองประเภทหลัก ระบบปฏิบัติการ โอ เอส เป็นซอฟต์แวร์พื้นฐานที่จำเป็นที่สุดทำหน้าที่จัดการทรัพยากรฮาร์ดแวร์ทั้งหมดและเป็นตัวกลางระหว่างผู้ใช้กับคอมพิวเตอร์ตัวอย่างเช่น Windows macOS Linux สำหรับคอมพิวเตอร์และ Android iOS สำหรับอุปกรณ์พกพา แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ซาวโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อทำงานเฉพาะอย่างตามความต้องการของผู้ใช้เช่น Microsoft Word สำหรับพิมพ์งาน Google Chrome สำหรับท่องเว็บ หรือ Adobe Photoshop สำหรับแต่งภาพ ประเภทของระบบคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ไม่ได้มีแค่แบบเดียว แต่มีหลายประเภทที่ออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน ระบบทั่วไป General Purpose คอมพิวเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อทำงานหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเอกสาร เล่นเกม ท่องอินเทอร์เน็ต หรือตัดต่อวิดีโอ ตัวอย่างเช่น คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล พี ซี แล็ปท็อป แท็บเล็ต ระบบฝังตัว Embedded System คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่ถูกฝังอยู่ในอุปกรณ์เฉพาะเพื่อควบคุมการทำงานของอุปกรณ์นั้นๆ โดยไม่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ง่าย ตัวอย่างเช่น ไมโครคอนโทรลเลอร์ในเครื่องซักผ้า ระบบนำทางในรถยนต์ อุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆ การเข้าใจประเภทเหล่านี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อยู่รอบตัวเราในรูปแบบใดบ้าง การทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องทำงานตามวงจรพื้นฐานที่เรียกว่า วงจรประมวลผลข้อมูล ซึ่งประกอบด้วย สาม ขั้นตอนหลัก รับข้อมูล Input คอมพิวเตอร์รับข้อมูลจากผู้ใช้หรืออุปกรณ์ต่างๆ เช่นการพิมพ์ข้อความผ่านคีย์บอร์ด การคลิกด้วยเมาส์ หรือการสแกนเอกสาร ประมวลผลข้อมูล Processing ข้อมูลที่รับเข้ามาจะถูกส่งไปยัง ซี พี ยู เพื่อประมวลผลตามคำสั่งของโปรแกรมขั้นตอนนี้ คือการแปลงข้อมูลดิบให้เป็นข้อมูลที่มีความหมาย ส่งผลลัพธ์ Output เมื่อประมวลผลเสร็จสิ้นผลลัพธ์จะถูกแสดงออกมาในรูปแบบที่ผู้ใช้เข้าใจเช่นการแสดงผลบนจอภาพ การพิมพ์เอกสาร หรือการบันทึกข้อมูลลงในฮาร์ดดิสก์ วงจรนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถตอบสนองต่อการกระทำของผู้ใช้ได้ทันที ความสำคัญของโปรแกรมและคำสั่ง Garbage in Garbage out ไก่โก คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือที่ทำงานได้อย่างเที่ยงตรง แต่ก็ขึ้นอยู่กับคำสั่งที่เรามอบให้เท่านั้น ถ้าคำสั่งนั้นผิดพลาดผลลัพธ์ที่ได้ก็จะผิดพลาดตามไปด้วย คอมพิวเตอร์ทำงานตามโปรแกรมเท่านั้น คอมพิวเตอร์ไม่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์เองจะทำตามคำสั่งทีละขั้นอย่างเคร่งครัด ความถูกต้องของผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับข้อมูลและโปรแกรม หากป้อนข้อมูลผิดหรือโปรแกรมมีข้อผิดพลาด บั๊กผลลัพธ์ที่ได้จะไม่มีประโยชน์หรือนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ตัวอย่างการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวัน คอมพิวเตอร์อยู่รอบตัวเราและแทรกซึมอยู่ในทุกแง่มุมของชีวิตประจำวันทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนบุคคล การทำงาน พิมพ์เอกสาร สร้างพรีเซนเทชัน จัดการอีเมลความบันเทิง ท่องอินเทอร์เน็ต เล่นเกม ดูหนังฟังเพลง ธุรกิจ การจัดการ ระบบบัญชี ระบบบริหารจัดการลูกค้า ซี อาร์ เอ็ม การค้า ระบบณจุดขาย พี โอ เอส E-commerce อุปกรณ์อัจฉริยะ การสื่อสาร โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน บ้านอัจฉริยะ ตู้เย็น โทรทัศน์ เครื่องปรับอากาศ ภาพรวมของระบบสารสนเทศ ระบบสารสนเทศ Information System คือการนำเอาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้ในการจัดเก็บ ประมวลผล วิเคราะห์ และเผยแพร่ข้อมูลเพื่อให้ได้สารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจและการดำเนินงาน การจัดการข้อมูล ช่วยในการจัดระเบียบข้อมูลจำนวนมากให้เป็นระบบ เพิ่มประสิทธิภาพ ทำให้การทำงานต่างๆ รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น สนับสนุนการตัดสินใจ นำเสนอสารสนเทศที่สำคัญเพื่อช่วยในการวางแผนและตัดสินใจทางธุรกิจ สรุปและก้าวต่อไป ในบทเรียนนี้เราได้เรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศ เครื่องมือสำคัญ คอมพิวเตอร์คือเครื่องมือที่ทรงพลังและจำเป็นในยุคดิจิทัลเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมต่างๆ เข้าใจองค์ประกอบ การเข้าใจฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และวงจรการทำงานพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญในการใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างมีประสิทธิภาพ พลังของสารสนเทศ ระบบสารสนเทศช่วยให้เราสามารถจัดการข้อมูลและเปลี่ยนให้เป็นสารสนเทศที่มีคุณค่าสำหรับการตัดสินใจ บทเรียนถัดไป เราจะเจาะลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการแต่ละประเภทและซอฟต์แวร์ประยุกต์ต่างๆ ที่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันและภาคธุรกิจ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับบทเรียนถัดไป